สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พิจิตรทีวี ดอทคอม นะครับนำท่านรับชมไฮไลท์การแข่งขันฟุตบอลยามาฮ่าลีกวันนะครับ นัดประจำวันที่ ห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ที่พิจิตรสเตเดียมนะครับ ก่อนเกมนั้นต้องบอกว่าฝนตกลงมาอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านครับพญาชาละวัน พิจิตร เอฟ ซี ทีมอันดับที่ สิบสี่ ของตารางนะครับ เปิดบ้านพบกับโลนินแดนใต้นะครับ นั่นคือภูเก็ต เอฟ ซี ทีมอันดับที่ สิบสาม ของตาราง ก็เป็นเกมที่ สิบหก ของทั้งสองทีมนะครับ พิจิตรอยู่ในชุดเขียวเข้มนะครับ ส่วนภูเก็ตนั้นอยู่ในชุดแดงทั้งชุดเลยทีเดียว อำนาจรักประเสริฐนะครับ รับหน้าที่เป็นกัปตันทีมของพิจิตร เอฟ ซี เช่นเดิม นี่นะฮะขุนพลของทางด้านภูเก็ต เอฟ ซี ส่วนนี้พญาชาละวันครับพิจิตร เอฟ ซี ฟูลทีมทั้งสองทีมนะครับ ก็เป็นการพบกันในนัดที่ สิบหก แฟนบอลครับ พิจิตร เอฟ ซี เนืองแน่นเช่นเดิมนะครับ นี่นะฮะเป็นแฟนบอลเหล่าสาวกของพญาชาละวัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ คนครับในวันนั้นแม้ว่าจะฝนตกนะครับ นี่คือกองเชียร์ของภูเก็ตมานะครับ ตามมาเชียร์เหมือนกัน เริ่มเกมก่อนนะครับ เป็นภูเก็ต เอฟ ซี ฝ่ายเริ่มเกมก่อน สนามไม่เป็นอุปสรรคนะครับ แม้ว่าจะมีฝนตกลงมาไปดูจังหวะนี้ เมอร์วินคิกเมด ขึ้นไปตัดเข้าใน โอ้ย แหมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ เอเมริกันอิกแซก แหมลูกนี้เลี้ยงหลบผู้รักษาประตู ตัดเข้าไป โอ้ยโหม่งทิ้งไปได้ครับ แหมเป็นสองโอกาสติดๆกันนะครับ ไม่ได้ประตูครับพิจิตร เอฟ ซี ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ตัดเข้ามาใน โอ้จังหวะแบบนี้ เอาละครับลำเลียงบอลขึ้นมาจิ้มโอ้ไปได้สวยครับอันเดโรเปส โอ้โหขึ้นมาจากแดนตัวเองนะครับ ผ่านเข้าไปในแล้วก็ อ้าว โอ้ยเรียบร้อยเลยนะครับลูกนี้อันเดโรเปส กึ่งยิงกึ่งผ่านเข้าไปในแล้วก็อ้าว เป็นนินิบีทาซินเวสนะครับ เซนเตอร์ฮาฟตัวเก่งของพิจิตร เอฟ ซี สกัดบอลผิดเหลี่ยม ขึ้นนำแล้วครับภูเก็ต เอฟ ซี อำนาจรักประเสริฐเตะมุมเข้ามา ศิริศักดิ์มงตั้งเข้าไป โอ้โห แม่ไม่ได้นะครับ เป็นจักรยานอากาศของเมอร์วินคิงเมด โอ้โห เตะมุมอีกครั้งหนึ่งอำนาจเปิดเข้ามา แถวสองมีไหมไอแซค ยิงซ้ำ อ้าวเป็นแผงนะครับหลุดคราวนี้ ลำเลียงบอลขึ้นมาบ้างครับทางด้านภูเก็ตแล้วก็เป็น เอนเดบี้เบอร์แลงโอ้โหเรียบร้อยเลยครับลูกนี้ นี่นะฮะเอนเดบี้เบอร์แลงมีโอกาสครับ มีเวลาด้วยนะครับโต้กลับขึ้นมานั้นเป็นแผงเลยทีเดียวสำหรับภูเก็ต นาทีที่สี่สิบนะครับ มาบุกเพลินครับพิจิตรหลังว่างฮะ กลายเป็นเสียประตูเพิ่มครับ สองประตูต่อศูนย์นะครับก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะครับ ไปดูครึ่งหลังกันบ้าง มาวิน มา ตั้งเกมกันใหม่ครับสำหรับพิจิตรขึ้นมามาวินคิงเมด พยายามจะใช้ความสามารถเฉพาะตัวลากเข้าไป คลุกคลิกกันอยู่ เติมได้สวยครับอำนาจอ้าวลูกเข้าทางเมอร์วินมีโอกจังหวะอุ้ย แม่ลูกนี้ สะกิดหรือเปล่าโอ้สะกิดครับ ยิงไปฉลับกองหลัง โอ้โห มาแล้วครับเป็น ลูกที่สำคัญมากสำหรับพิจิตร เอฟ ซี เพียงแค่นาทีที่สองของครึ่งหลังนะครับ เมอร์วินยิงได้แล้วนะครับ หนึ่งประตูต่อสองครับกลับมา จะกลับมาในเกมได้ไหมสำหรับพิจิตร เอฟ ซี โอ้โหโค้ชอ้วก <laughs> แม่สั่งลูกทีมนี่ <laughs> คนนี้ครับวันนี้ อนุญาตให้อยู่ตรงนี้นะชาติชายเจียมศรีพงศ์ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นะครับ ก็ยังลุ้นลูกทีมอยู่ตลอดนะครับ มาขึ้นอีกครั้งหนึ่งสุเมธีมีโอกาสปั่นลูกนี้อื้อหือ แม่เป็น super save ของผู้รักษาประตูภูเก็ตครับต้องชมเลยครับลูกนี้ ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งสุเมธีเปิดเข้าไป โอ้โห โอ้ลูกนี้ลอยมาแต่ไกลเลยนะครับลูกนี้ ลอยโด่งมาเลยแล้วก็เรียบร้อยเลยนะครับ อาทิตย์บุตรจินดา มาแล้วครับเสมอแล้ว แม่ได้จากได้จากลูกแรกไม่นานนะครับ ลูกสองตามมา อาทิตย์บุตรจินดานะครับเจ้าของหมายเลขยี่สิบ ของพิจิตร เอฟ ซี ตีเสมอแล้วครับ ลูกต่อไปมีความสำคัญมากเตะมุมสุทน เปิดเข้ามาใน คุกคิกกันอยู่ โอ้ อ้าว อุ้ยเรียบร้อยเลยนะครับลูกนี้ แม่ เป็นเนนิบีทาซินเอ่อเนนิบีทาซินเวสนะครับ โอ้ยแก้ตัวได้สำเร็จนะครับ ทำเสียประตูแรกแล้วก็มายิงประตูที่สามนะครับให้กับทีม โอ้ ก็เป็นกองหลังจอมทำประตูอีกคนนึงนะครับโดยเฉพาะลูกโหม่งนี่ เด็ดขาดนะครับ สำหรับเนดี้บี
จากการทำประตูของผู้เล่นหมายเลขสาม
โอ้กองเชียร์เฮลั่นเลยทีเดียวสามต่อสองครับขึ้นนำแล้วพิจิตร เอฟ ซี มาอีกแล้วนะครับ มา โอ้โหเดินหน้าบุกนี่ต่อเนื่องจริงๆตัดได้ครับมาวิ่งคิกเมด ขึ้นมา ผ่านเข้าไปในโอ้โหโล่งเลยครับลูกนี้ เมอร์วินคิงเมดนะครับผ่านเข้าไปในแล้วก็เป็นเบงก้านะครับ เอเบงแกนไอแซค โอ้โห แม่หลายจังหวะครับที่ ยิงแล้วไม่ได้เฉียวไปเฉียวมาเอาจนได้ครับเบงก้า โอ้โห แม่ท่าเต้นแก
พิจิตร เอฟซีได้ประตู
โอ้พอได้ประตูตีเสมอแล้วตามขึ้นนำนี่แม่ สี่ต่อสองครับไปแล้วนะครับพิจิตร เอฟ ซี ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เปิดเข้ามาในสุเมธีโอ้ปรับพักอกมาให้อาทิตย์ อาทิตย์ คืนกลับมาตั้งใหม่ ป้อมเพชร สุเมธยกสวยครับลูกนี้สุเมธีเอาพลิกอ้าว โอ้โหไม่ลังเลครับลูกนี้เหลืองด้วยครับ เป็นจังหวะที่สุเมธีนั้นจะพลิกไปเล่นนะครับ แล้วก็เป็นอาทิตย์บุตรจินดาครับรับหน้าที่สังหารลูกโทษ โอ้โหตรงกลางประตูเลยครับ หลงเหลี่ยมไปนะผู้รักษาประตู โอ้โหไปไกลแล้วครับตอนนี้ ห้าประตูต่อสองนะครับ
พิจิตร เอฟซีได้ประตูออกนำเป็นห้าประตูต่อสอง
แม่ ถ้าแบบนี้ขัดรองเท้าแน่นอนนะ
จากการทำประตูของผู้เล่นหมายเลขยี่สิบห้าต่อสองผู้เล่นหมายเลขสิบ
สองประตูในเกมนี้นะครับสำหรับอาทิตย์บุตรจินดา ยังมีโอกาสลุ้นต่อครับ
ยี่สิบสองนะครับสราวุธ
ห้าประตูต่อสองขึ้นมาอีกแล้วนะครับไอซัก สุทน โอ้โหลูกนี้อ้าแล้วครับ แม่สุทนกุโรไมครับยิงจนได้ครับ โอ้ โอ้ เป็นประตูที่หกของทีมนะครับแล้วก็ น่าจะเป็นประตูแรกของเจ้าตัวด้วยนะครับในการขึ้นสู่ดิวิชั่นหนึ่งสำหรับสุทนกุลไม
พิจิตร เอฟซีได้ประตูออกนำอีกครั้ง
เป็น นักเตะที่อยู่กับทีมมานานนะครับแล้วก็เหมือนสัญลักษณ์ของทีมด้วยสุทนกุลไม
เป็นหกประ ตูและพิจิตรเอฟซี
หกประตูต่อสองนะครับ หกประตูภายในยี่สิบห้านาทีครับพิจิตร เอฟ ซี สุดยอดจริงๆลูกนี้โอ้ยเกือบไปนะครับ เป็นเบงก้านะครับ เอ็มเบงก้านิสะ โอ้โห ลูกนี้กลับตัวยิงสวยงามจริงๆ ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ เป็นละลอกครับตอนนี้ เบงก้าอีกครั้งหนึ่ง ยิง แม่ถากเสาออกไปอีกนะครับ โอ้โห หกสอง ยังไม่พอนะ ไปจังหวะนี้ฟรีคิกหน้าประตู อ้าว ผมเป็นลูกโทษที่จุดโทษนะครับ แล้วก็เรียบร้อยไปนะครับ ลูกนี้ ยูสุเกะซาโตะนะครับ ของภูเก็ต เอฟ ซี ก็ได้มาอีกหนึ่งประตูนะครับ เป็น สาม ประตูต่อหก
ต่อหกนะครับจากการประตูของผู้เล่นหมายเลข
ก็ จบเกมนะครับ พิจิตร เอฟ ซี ก็เอาชนะภูเก็ต เอฟ ซี ไปสนุกสุดมันเลยทีเดียวนะครับ หก ประตูต่อสาม ก็เก็บได้อีกสามคะแนนนะครับ แล้วก็สร้างสถิตินะครับ ยิง หก ประตูใน ยี่สิบห้า นาที
นะครับทันที แท้จริง พญาชารันพิจิตร เอฟ ซี ก็ขอให้แฟนบอลทั้งสองทีมเดินทาง พิจิตร เอฟ ซี นั้นจะไปเยือนเชียงใหม่ เอฟ ซี ในวันที่วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับผม ครับส่วนภูเก็ต เอฟ ซี นั้นเปิดบ้าน